ลองคิดถึงเพื่อนและครอบครัวของคุณ หรือคิดถึงคนที่ใช้จ่ายเงินเพื่อซื้อวิตามิน เป็นสมาชิกสโมสรเพื่อสุขภาพ หรือซื้อหาผลิตภัณฑ์ดูแลผิว ซึ่งนั่นอาจจะเกือบทุกคนที่คุณรู้จัก เรียกว่าเป็นอุตสาหกรรมการมีสุขภาพที่ดี แข็งแรงและสมบูรณ์
ผลิตภัณฑ์และบริการที่ช่วยให้เรารู้สึกว่ามีสุขภาพดีขึ้น ดูอ่อนกว่าวัย หรือมีพลังมากขึ้นทำให้เราประสบความสำเร็จอย่างรวดเร็ว แนวโน้มจากยุคเบบี้บูมเมอร์คนในยุคปี 40 50 และ 60 ต้องการหลีกเลี่ยงการพบแพทย์ และพยายามทำให้ร่างกายรวมทั้งหน้าตาดูดีที่สุด
แต่ตอนนี้เรื่องดังกล่าวกลายเป็นสิ่งดึงดูดความสนใจของคนทุกคนบนโลกนี้ อุตสาหกรรมสุขภาพได้เติบโตจาก 200,000 ล้านในปี 2002 และกว่า 500,000 ล้านในวันนี้ และในเวลาอีกไม่กี่ปีก็จะเติบโตสู่ 1 ล้านล้าน
แน่นอนว่ามันคือเรื่องสำคัญ และเราก็จะได้เป็นส่วนหนึ่งอยู่แล้วกับUSANAคุณสามารถเชื่อมต่อกับอุตสาหกรรมด้านสุขภาพ เป็นเจ้าของธุรกิจอิสระ และเป็นโอกาสพิสูจน์ว่าการประสบความสำเร็จสำหรับคนนับพันทั้งหมดนั้น ซึ่งมีเพียง 5 อย่างที่คุณต้องรู้ สิ่งที่เราเรียกว่า 5B
B แรก Business Model คุณอาจคุ้นเคยกับวิธีการของการตลาดแบบธุรกิจค้าปลีก คือจากผู้ผลิตส่งไปยังเจ้าของร้านที่ขายผลิตภัณฑ์และบริการ ซึ่งขายต่อไปยังผู้บริโภค ซึ่งนั่นเป็นวิธีการทั่วๆไปในการทำธุรกิจ แต่มันก็ไม่ได้เป็นวิธีการที่ดีที่สุดเสมอไป โดยเฉพาะเมื่อพูดถึงการรักษาคุณภาพของผลิตภัณฑ์
ดร.เวนส์ผู้ก่อตั้งUSANAรู้ว่าเพื่อส่งมอบผลิตภัณฑ์ที่ดีที่สุดในโลก เขาต้องทำอะไร นอกเหนือไปจากการตลาดค้าปลีกซึ่งวิธีเดียวที่จะชนะในการแข่งขันคือ การได้รับเงินตอบแทนมากที่สุด จากผลิตภัณฑ์ที่ถูกที่สุด เขาไม่ต้องการให้ลดราคาสินค้า เขาจึงเลือกที่จะจำหน่ายโดยตรงให้กับลูกค้า และนี่คือวิธีทำงานแบบขายตรง
ลูกค้าของคุณสั่งของโดยตรงจากUSANAแล้วUSANAส่งสินค้าโดยตรงให้กับลูกค้าของคุณ แล้วคุณจะได้รับค่าตอบแทนจากการที่ลูกค้าของคุณสั่งสินค้า รูปแบบของธุรกิจUSANAเป็นอะไรที่ง่ายดาย ธุรกิจยักษ์ใหญ่ที่หลายคนคุ้นเคย ก็ได้ใช้ประโยชน์จากรูปแบบธุรกิจที่คล้ายกันนี้
กว่า 62 ล้านคนทั่วโลกเข้าร่วมในธุรกิจขายตรงที่มียอดขายกว่า 114,000 ล้านในแต่ละปีกว่า 50% ของปริมาณการขายของUSANAเป็นเงินที่จ่ายให้กับ Associates และในวันนี้USANAได้จ่ายเงินกว่า 1,000 ล้านดอลลาร์ให้กับค่าคอมมิชชั่นและโบนัสของผู้ร่วมในธุรกิจของเรา และนั่นคือ B ตัวแรกของ Business Model
Business Model ที่ให้โอกาสได้รับผลตอบแทนสูงสุด โดยขจัดพ่อค้าคนกลาง ขณะเดียวกันก็ส่งมอบผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพสูงสุดให้กับลูกค้า สำหรับ B ตัวที่ 2 Boss การเป็นหัวหน้า ถ้าคุณเคยทำงานให้กับนายจ้าง แต่นายจ้างได้ค่าตอบแทนมากกว่าคุณ นั่นคือการทำงานแบบแลกชั่วโมงกับเงิน ซึ่งพนักงานเกือบทุกคนฝันว่าวันหนึ่งจะได้กลายเป็นเจ้านายบ้าง ซึ่งส่วนใหญ่สุดท้ายแล้วมันก็ไม่เคยเกิดขึ้น
ความต้องการที่จะเป็นหัวหน้าของคุณได้ผลักดันให้คนหลายพันคนกลายเป็นผู้ประกอบการ จากการสำรวจล่าสุดพบว่า 72% ของคนต้องการจะเริ่มต้นธุรกิจของตนเอง และแนวโน้มความนิยมนี้กำลังเติบโตทั่วโลก แต่สำหรับคนที่เริ่มทำธุรกิจใหม่ๆพบว่า มีสิ่งที่ต้องทำมากมายกว่าที่เขาคิดไว้ สิ่งแรกเลยก็คือมันใช้เวลาการลงทุนมาก เพราะคนส่วนใหญ่ไม่ได้มีประสบการณ์ในการเริ่มทำธุรกิจ
การจ้างคนและจัดหาสิทธิประโยชน์สำหรับพนักงาน รับมือกับการรักษาสินค้าคงคลัง การจัดระเบียบทางกฎหมายที่ซับซ้อน การจ่ายค่าเช่า ต้องทำการตลาด และโฆษณาผลิตภัณฑ์
ค่าใช้จ่ายเริ่มต้นของธุรกิจขนาดเล็กสูงมาก เฉลี่ย 250,000 ดอลลาร์ เพื่อเริ่มต้นธุรกิจ สำคัญไปกว่านั้นคือความเสี่ยง หากเปรียบเทียบกับUSANAซึ่งใช้การลงทุนเพียงเศษเสี้ยวของธุรกิจอื่นๆ และคุณสามารถสร้างธุรกิจจากบ้านของคุณเอง และแม้ในยามว่าง คุณไม่จำเป็นต้องมีพนักงาน คุณไม่จำเป็นต้องเก็บสินค้าใดๆ กับUSANAคุณไม่จำเป็นต้องเป็นผู้เชี่ยวชาญถึงจะประสบความสำเร็จได้ ผู้ประสบความสำเร็จกับUSANAเข้ามาในUSANAแบบที่ไม่มีประสบการณ์ทางธุรกิจเลย หรือไม่จำเป็นต้องเรียนจบจากมหาวิทยาลัยก็ได้ USANAให้โอกาสฝึกอบรมเพื่อช่วยให้คุณบรรลุเป้าหมาย นาทีที่คุณเป็นสมาชิก คุณจะได้รับคู่มือการตลาดของUSANAเราสร้างเครื่องมือที่ทันสมัย เพื่อช่วยให้คุณสร้างความเติบโตทางธุรกิจของคุณเอง คุณจะได้รับบริการ USANA Call Center และแผนกรับการสั่งซื้อสินค้า และจัดส่งสินค้าถึงมือลูกค้าของคุณ และแน่นอน คุณมีโรงงานผลิตสินค้าที่ผลิตผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพสูงที่สุดในโลกให้คุณ
คุณยังจะมีส่วนร่วมในธุรกิจที่มีการเจริญเติบโตเร็ว เป็นธุรกิจเพื่อสุขภาพ เป็นอุตสาหกรรมล้านล้านดอลลาร์ที่ดึงดูดลูกค้าที่ต้องการผลิตภัณฑ์เพื่อพัฒนาสุขภาพ ธุรกิจUSANAยังช่วยให้คุณได้รับรายได้แบบไม่มีขีดจำกัด ซึ่งเราจะอธิบายเกี่ยวกับเรื่องนั้นในภายหลัง
B ที่ 2 การเป็นบอส คุณสามารถได้ประโยชน์ทั้งหมดในการเป็นเจ้านายตัวคุณเอง โดยไม่ต้องไต่เต้าไปในองค์กร และไม่มีความเสี่ยงและปวดหัวเหมือนกับการทำธุรกิจทั่วไปสำหรับ B ตัวที่ 3 นั้น จะอธิบายวิธีที่คุณจะสร้างความเติบโตทางธุรกิจ และได้รับเงินกับUSANA
Business Center หรือศูนย์ธุรกิจคำว่า Business Center อาจใหม่สำหรับคุณ แต่มันง่ายต่อการเข้าใจ ลองมาดูตัวอย่างง่ายๆ เช่น เจ้าของธุรกิจทั่วไป เขาหรือเธอแสวงหาเงินจากธุรกิจหรือร้านค้าที่พวกเขาเป็นเจ้าของ ซึ่งขึ้นอยู่กับปริมาณการขายว่ามากแค่ไหนใช่ไหม มันก็เหมือนกับ USANA ร้านค้าของคุณ เรียกว่าศูนย์ธุรกิจ ทุก Associates ใน USANA เริ่มด้วยอย่างน้อยหนึ่งศูนย์ธุรกิจ และแต่ละสัปดาห์ คุณจะได้รับเงินจากการขายผ่านศูนย์ธุรกิจของคุณ
ลองมาทำความเข้าใจว่ารายได้เกิดขึ้นได้อย่างไร แต่ละศูนย์ธุรกิจสามารถจ่ายเงินให้คุณสูงสุด 1,000 ดอลลาร์ต่อสัปดาห์ หรือ 52,000 ดอลลาร์ต่อปี เมื่อคุณเติบโตใน USANA คุณสามารถได้รับศูนย์ธุรกิจเพิ่มขึ้น มันก็เหมือนกับการเปิดร้านค้าเพิ่มเติม ผู้นำใน USANA ได้รับเงินในวันที่ 5 10 และ 20 หรือเปิดศูนย์ธุรกิจมากขึ้นทุกสัปดาห์ แต่ละศูนย์ธุรกิจจ่ายถึง 1,000 ดอลลาร์ทุกวันศุกร์ ถ้าคุณลองคิดคำนวณดู คุณก็จะคำนวณรายได้ที่เป็นไปได้ของคุณ
เพื่อสร้างโอกาสแก่ผู้เพิ่งเริ่มต้นให้มากขึ้น USANA ให้ผู้เริ่มต้นเปิด 3 ศูนย์ธุรกิจได้ และนี่เองเป็นการเพิ่มศักยภาพของรายได้ที่เป็นไปได้ของคุณตั้งแต่เริ่มต้น B ต่อไปเป็นคำตอบของคำถามที่อยู่ในใจของคนส่วนใหญ่ เมื่อพวกเขาคิดเกี่ยวกับการเริ่มธุรกิจ USANA ฉันต้องหาลูกค้าเหล่านี้และเพื่อนร่วมงานใหม่ด้วยตัวเองหรือ
คำตอบก็คือ คุณไม่ได้อยู่ด้วยตัวเอง ใน USANA คุณสร้างเครือข่ายกับทีมงานของคุณไปพร้อมกัน การสร้างเครือข่ายและการทำงานร่วมกัน เป็นหัวใจของธุรกิจการตลาดเครือข่าย ลองมาดูสถานการณ์จำลองของ USANA Associates เราจะเรียกเขาว่า สตีฟ และนี่คือหนึ่งในศูนย์ธุรกิจของเขา สตีฟ สร้างธุรกิจของเขาด้วยการแบ่งปันผลิตภัณฑ์ และจากการช่วยคนอื่นๆ ให้เริ่มต้นธุรกิจของตนเอง คนเหล่านี้คือลูกค้า พวกเขารักผลิตภัณฑ์ หลายคนมีการสั่งซื้อสินค้าที่ชื่นชอบทุกเดือน ไม่ว่าสตีฟกำลังอยู่ในวันหยุดหรือกำลังทำงานอยู่ คนเหล่านี้คือ Associate พวกเขารักผลิตภัณฑ์ ขณะเดียวกัน พวกเขายังต้องการสร้างธุรกิจของตนเองอีกด้วย
ยอดจากการขายและสั่งซื้อสินค้าเหล่านี้ไหลลง Steve's Business Center และจ่ายให้เขาถึง 1,000 ดอลลาร์ต่อสัปดาห์ สตีฟไม่จำเป็นต้องค้นหาคนทั้งหมดเหล่านี้เอง เขาสร้างมันพร้อมกันด้วยทีมงานของเขา นี่คือตัวอย่างของคนที่สตีฟรู้จักเป็นการส่วนตัว และแนะนำให้เข้าร่วมธุรกิจ USANA นี่คือบ๊อบ นอกจากบ๊อบต้องการหาลูกค้าของเขา เขายังแนะนำคนเหล่านี้เข้ามาใน USANA
นี่คือจิลและเธอแนะนำคนเหล่านี้มา บ๊อบและจิลทำแบบนี้ทำไม เพราะพวกเขากำลังสร้างธุรกิจของตนเอง ซึ่งจะเป็นส่วนหนึ่งของสตีฟด้วย และเห็น Associate คนนี้ไหม เขาเข้ามาในธุรกิจจากคนที่แนะนำให้สตีฟเข้ามาสู่USANA เรามีระบบที่ทุกคนที่นี่จะได้รับประโยชน์จากความพยายามของกันและกัน จิลได้รายได้จากลูกค้าและปริมาณการขายที่ไหลผ่านศูนย์ธุรกิจของเธอ และปริมาณนี้ยังไหลผ่านศูนย์ธุรกิจของสตีฟด้วย และนี่เป็นอีกคุณสมบัติที่ดีของโอกาสในUSANA
นี่คือคิม ผู้ที่บ๊อบแนะนำเข้ามา คิมอยู่ที่ประเทศญี่ปุ่น และสร้างธุรกิจUSANAที่นั่น ดังนั้นตอนนี้สตีฟยังได้รับปริมาณการขายจากต่างประเทศ และในความเป็นจริงแล้วสตีฟได้รายได้ในการขายในทุกประเทศที่มีUSANAโดยการสร้างทีมงานที่ขยายออกไป สตีฟได้สร้างการเจริญเติบโตแบบทวีคูณ คือเมื่อธุรกิจดำเนินนานเข้า มีคนพูดคุยติดต่อกับบุคคลอื่น ที่มีการพูดคุยติดต่อกับคนอื่นต่อไป ซึ่งในการทำงานแบบปกติ คุณไม่สามารถได้รับประโยชน์จากการเติบโตแบบนี้
ดังนั้นการเป็นพนักงานทั่วไป หรือแม้แต่ผู้จัดการระดับสูง รายได้ที่เป็นไปได้ของคุณไม่อาจเกิดได้มากสุดเช่นนี้ แต่เมื่อคุณเข้าใจการเจริญเติบโตแบบทวีคูณกับUSANAศักยภาพด้านรายได้ของคุณก็เป็นแบบทวีคูณ ในงานแบบดั้งเดิม คุณจะสามารถสร้างรายได้มากกว่าคนที่มีตำแหน่งสูงกว่าคุณหรือไม่ แต่ในUSANAรายได้ของคุณขึ้นอยู่กับตัวคุณเอง ในความเป็นจริง สตีฟได้รับรายได้มากกว่าผู้ที่นำเขาเข้าสู่ธุรกิจUSANAและเป็นไปได้ที่สมาชิกที่สตีฟแนะนำเข้ามา จะมีรายได้มากกว่ารายได้ของสตีฟ
ดังนั้นเพื่อเป็นรางวัลสำหรับความพยายามของคุณ และความพยายามของทีมงานของคุณด้วยUSANAได้สร้างรูปแบบที่มีประสิทธิภาพ เพื่อให้คุณบรรลุความสำเร็จทางการเงิน สำหรับ B ตัวสุดท้าย โบนัส USANAเสนอหลากหลายโปรแกรมโบนัสที่มีประสิทธิภาพ เมื่อคุณเติบโตในธุรกิจUSANAโบนัสรายสัปดาห์ของคุณสามารถมากกว่าค่าคอมมิชชั่นที่คุณได้รับผ่านศูนย์ธุรกิจของคุณโบนัสเป็นเพียงอีกวิธีที่USANAแสดงถึงความพยายามในการแบ่งปันผลิตภัณฑ์ที่จะสร้างธุรกิจของคุณรวมถึงการช่วยเหลือคนอื่นๆ
โบนัสของUSANAได้รับการออกแบบเพื่อช่วยให้การเริ่มต้นรับรายได้เริ่มได้อย่างรวดเร็ว และช่วยให้สมาชิกเจริญเติบโตในธุรกิจคุณก็มีสิทธิ์ร่วมแบ่งปันผลกำไรในรายได้รวมทั่วโลกของUSANAนั่นคือUSANAได้มอบเงินนับล้านดอลลาร์ให้กับ Associate เช่น การล่องเรือพักผ่อนและหลากหลายรางวัล และจำไว้ว่าโบนัสและรางวัลต่างๆ เป็นสิ่งที่เพิ่มเข้าไปนอกเหนือไปจากค่าคอมมิชชั่นของคุณ
มันจึงเป็นคำตอบที่ง่ายว่า ทำไมUSANA Health Science จึงได้คะแนนผู้แทนจำหน่ายอันดับหนึ่งจาก MLM และนิตยสารสำหรับเครือข่ายการตลาดมาถึง 10 ปี โดยไม่เคยมีบริษัทอื่นใดได้รับมาก่อน และนั่นคือ 5B รูปแบบธุรกิจที่ได้รับรางวัล คุณสามารถเป็นเจ้านายตัวเองจากความท้าทายที่หลากหลายในการเริ่มต้นธุรกิจ ก็เป็นสิ่งที่ได้รับการดูแลจากUSANAแล้ว ศูนย์ธุรกิจที่จ่ายให้คุณรายสัปดาห์ ตามประสิทธิภาพขององค์กรของคุณที่คุณสร้างขึ้นร่วมกับทีม และโบนัสมากมายนอกเหนือจากรายได้ทั้งหมดกับ 5B
ชัดเจนว่าการเป็นลูกจ้าง หรือแม้กระทั่งเริ่มต้นธุรกิจค้าปลีกของตัวเองที่มีความเสี่ยง ความจริงแล้วมันไม่ได้เป็นตัวเลือกจริงๆสำหรับการทำงานและการสร้างความมั่งคั่ง คุณต้องใช้ประโยชน์จากธุรกิจที่เติบโตนับล้านล้านดอลลาร์กับหนึ่งองค์กรที่มีชื่อเสียงระดับโลก ที่พร้อมจะช่วยคุณในทุกขั้นตอน ธุรกิจที่ให้รายได้แก่ความพยายามของคุณแบบทวีคูณ
เรามีการพัฒนาและได้รับรางวัลผลิตภัณฑ์ทางวิทยาศาสตร์ และสามารถเปลี่ยนชีวิตคุณได้ ธุรกิจนั้นคือUSANAและนั่นคือวิสัยทัศน์และภารกิจของUSANAเพื่อช่วยให้ทุกคนบรรลุฝันของพวกเขาผ่านทางสุขภาพที่ดีและความมั่งคั่ง เริ่มต้นด้วยตัวคุณเองสิครับ
ประสบการณ์ของผมจากการมีรายได้กับUSANAมันเป็นเรื่องจริงครับ เราได้มีส่วนร่วมในธุรกิจนี้มากว่า 2 ปีแล้ว ตอนนี้มันดีมากครับ สามารถสร้างรายได้ที่มั่นคงและยังสร้างรายได้มากขึ้นเรื่อยๆ
ธุรกิจUSANAมันเหมือนว่าเกิดขึ้นกับฉันอย่างไม่ทันได้ตั้งตัว
เหมือนกับจะเข้ามาหาฉันเพราะว่าผลิตภัณฑ์มันยอดเยี่ยม ฉันได้รับไม่เพียงแต่ผลประโยชน์ทางสุขภาพ แต่ฉันยังได้ผลประโยชน์จากหนทางสู่ความมั่งคั่ง เราสามารถหาหนทางที่เราจะเพลิดเพลินทั้งสุขภาพการเงินและเวลาไปพร้อมๆกัน
มันอาจใช้เวลาสักพักหนึ่งใช้ความพยายามใช้ความอดทน ต้องทำงานอย่างจริงจัง แต่มันเป็นสิ่งที่ไม่มีที่สิ้นสุด